โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ตอนตายอยู่ข้างในอ่ะ เห็นไหมตรง
อะไรนะครับ
วิป้ามาแล้ว
เขาเรียกไปแลนเขียวอะ
ใคร
แป๊บนึง
แก๊งหนูเหรอ
ใช่แก๊งพี่โดนตรงกระทืบเร็ว
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนกระทืบ
ตาย หมดแล้วยึกยื้อ
แก๊งพี่นี่ไม่สงบสุขเลย
ขนาดวันหยุดนะเนี่ย กำลังไป
ฮะ กระทืบกันเล่นปะ หรือว่าโดนกระทืบจริง
เฮ้ยช่วยด้วยแลนเขียว
ชุบแน่หน่อย
อยู่ไหนอ่ะเขาชุบอยู่แหละอยู่ทางฝั่งเขาเลยเขาชุบอยู่ฝั่งเขา ไม่เห็นพ็อป
ไม่เยอะ
ชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยกู
มาเล่นด้วยกันหน่อยมาเล่นด้วยกันหน่อย
เซอร์ไพรส์มาไวเกินเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ เขาเซอร์ไพรส์อะไรเหรอคะ อันนี้คือมีเรื่องกันจริงๆเหรอ
รู้หรือยังไงสัตว์จริงหรือเล่น
เพื่อนแป๊บ กายเสร็จแล้วไปเติมนะกาย
เกียว อันนี้เขาตีเล่นหรือตีจริง
ช่วยหน่อยดิแดนเขียว
ฮะ
เขาตีเล่น
เขาตีเล่นหรือเรื่องจริงอ่ะ
ตีจริงตีจริงเขาจะยื่นกันแล้ว
ยื่นแล้วด้วย ที่เขาบอกว่าตีจริงยื่นแล้วด้วยอ่ะ
มีดดิมีดดิ
เขาเยอะมากเลยนะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
อันนี้คือเขาตีจริงใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
เขาใส่เกราะกันด้วยนะ
เขาเล่นกันเหรอ
เขาบอกว่าเขามีเรื่องกันเหรอ
อันนี้เขาทะเลาะกันอยู่เหรอ
ใครครับ
ผมดอมเองครับ พี่เปิดประตูผม ไปด้วย พี่ชายครับ
เกี่ยวเขาทะเลาะกันเหรอ ผมดูเขาทะเลาะกันที่แลนด์
ไม่อยาก
เขียวครับ
ฮัลโหลครับพี่ดอมคนหล่อเปิดประตู
อีกแล้ว
ผมพูดไม่เข้าหูไม่อยากรู้จัก
ไปด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้
ขอไปด้วยได้ไหมครับพี่เจฟคนหล่อ
ไม่ได้ครับไม่ได้ ไหน ไปไหน
นั่งรถติดไปด้วยได้ไหมครับพี่เจฟ
จะนั่งไปไหน
นั่งรถเนี่ยครับไม่อยากอยู่คนเดียวครับ panic ครับกลัว
panic
นี่ครับ panic การขับรถคนเดียว
ป้า
เออขอบคุณครับพี่
ขอดูดิก่อน
โอ้โห นี่เหมือนกันอะ
ขอดูก่อน
คือเขาตีกันจริงๆใช่ไหมอ่ะพี่
ไม่รู้อ่ะ ขนาดนี้ไม่น่าเล่นไหม
เออ เห็นบอกว่าเขายื่นกันแล้วด้วย แต่ดูไว้มีนิดเดียวเอง ถ้าตีจริงกันกักศพได้สิคะกักศพได้ เนี่ย จุมบ้าควีนอยู่ออควีนด้วยเหรอ พี่คิดตันก็อยู่ออควีน เนี่ย จุมมาควีนก็อยู่ พี่คิดตันก็อยู่ พี่เชอร์เหรอหัวเขียว <laughs> พี่เชอรีนก็อยู่ พี่เชอรีนก็อยู่ออควีน พี่ เชอรีนอยู่ออควีนด้วย พี่ปินโต โอ้ยใช่ พี่นิชาปะ พี่ยูนะ นี่เขาตีกันจริงๆเหรอวะ แต่ออควีนเยอะมากเลยนะ เขายังปิดกันไม่หมดอีกเหรอ ดูไว้มีอยู่1 2 3 4 4 คนนึงวะ1 2 3 4 5 คน ออควีนมีเป็น10เรื่องนี้มันจะจบยังไงถามดิ
กลับมาอยู่
ได้ครับได้ครับอย่าครับ
ขอบคุณครับ
You wanna go
เกลนี้ก็ตีจริงไหมเนี่ยเกล
ปิดไม่ลงคนมี
เกลบอกว่าดีจริงเดี๋ยวก็ไม่รู้
กระโดดไปเลยเกล
ว้าย ทำไมนี่
เกลเป็นผู้อยู่ไอเกล ไม่ไอเกลเป็นผู้อยู่สงครามไปดิ มาดิ
ส่งเกลไปอยู่สงคราม
หายใจก่อนนะ
เขาตีกันไม่เสร็จ
มาคุยแล้วเขาบอกว่าโลเปสไม่ว่างโลเปสมีแต่คนหยุด
ใช่น้องเดวคุยแล้วบอกแก๊งแน่นะว่าโลเปสอ่ะ
เขาก็ใจเหมือนกันเนี่ย
เขาไม่อยู่
ไอเกลคุยให้แล้วเขาบอกว่าโลเปสไม่อยู่
จะหมดแล้ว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 
ไม่งั้นเราก็ต้องสร้างสถานการณ์แล้วแหละ
สร้างยังไงสถานการณ์
หยิบมาหยิบมา
หมดแล้วเขาจะหมดแล้วเขาจะหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเราโดน
ไม่อยู่
กักมันกักดี
พี่ตาลศพกระเด็นไปไหนวะ
เอาศพกระเด็นอ่ะ
ตีกันด่านนี้โคตรยาก
ไม่ใช่ยาหน่อยพี่
มามีตาย
ไหน
นู่นไง
ไปชุบสิไปชุบสิเป็นห่วงไปชุบเร็ว
ไหนกักไหนกักไหน
เสียแลนเสียแลนเสียแลน
เราต้องเป็นห่วงบุปการีก่อน
ต้องแลน กักแลนเรากักแลนเรา
เดี๋ยวต้องไปชุบ
กักหน้ารถอ่ะหน้ารถอ่ะหน้ารถ
เขาไปไหนวะศพไปไหนวะ
ไม่เขามีพระคุณต่อเราเขาเป็นมามีเราไงเราต้องไปชุบไง
เดี๋ยวว่าสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะมีแก๊งไหมคะเนี่ย
มีครับ
แก๊งอะไรอ่ะ
อยู่ไรเทียมทานครับแต่น้องผมไม่มี
ไหนคนไหนไม่มี
นี่ครับนั่งข้างๆ
แล้วมาเขาไม่เดาแก๊งอ่ะ
เต็มครับตอนนี้มันเต็มอยู่ใช่ รอเข้าอยู่ครับ
อุ้ยเขาตีกันจริงเหรอ
นี่เขาอันนี้เขาจริงจังกันไหมครับนี่แต่ว่าเขาตีเล่นกัน
ผมว่าน่าจะเล่นๆนะ
นะ
สวยสวย
อุ้ยนู่นกองอยู่นู่นหมดแล้ว
เรียบร้อย
ไปดูที่เขาบัฟกันไหมอ่ะ
อยากให้หมอเอาเขาไปนะ
ลงเลย เพื่อนเราอยู่ข้างบนอะ
เขาอยู่ตรงเนินอ่ะ
มึงทำอะไรอ่ะ
คุณจะสามารถตื่นได้ต่อเมื่อเพื่อนของคุณมาเจรจานะ
ให้แม่นเกินพี่ฟัง
เขาอยู่ชั้นนู้นนะเนี่ยเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วสองคนสอง
มาแล้ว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 นะมาแล้วนะมาแล้วนะ โมงนะ
ไม่ต้องเล่นหมดนะไม่ต้องเล่นหมดนะเขามาแค่สองคนสามารถ
อย่าโมง
กันศพกันศพคน
ศพให้ด้วยนะ
อย่าให้
เซตห้าไปดิ
อย่าให้ถึงศพอย่าให้ถึงศพ
หน่อยยัดยัดเอามีดเนาะ
ไอ้เกลพี่บ่าวนอนอยู่ทนได้เหรอวะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยเขากดสั่นกดสั่นอย่าสั่น
พี่บ่าวนอนอยู่ต่อหน้าน่ะ
สั่นหนอ
ไม่ได้ไปยุ่งไงก่อน
เอาศพออกเอาศพออก
ความรักมันทนกันได้เหรอ
ดูเกะกะไปหมดเลย
ครับ
เราศูนย์รวมจักรวาลพี่
สองคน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 ค่ะ
อุ้ย
หัวหนูเกิด
โอ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนรถโลเช็คนั่นน่ะ
ทีมคนนึงทีมคนนึง
รถโลเช็คนั่นน่ะ
เป็นแบบเหี้ยรถขยับไม่ได้เลย
เฮ้ยเนตตาย
เป็นโล
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ
เอ๊ะไอยิงแม่งเลย
สีม่วงด้วยนะสีม่วงนะเมื่อกี้นะ
ไอพวกวัดมิวสิกเปล่าสีม่วง
ไอ้เกียวจะกลับแลนด์แล้วจะกลับแลนด์แล้วเราจะไปซ้อมกันละ
เออว่ะวัดมีสีกว่า ไม่วัดมิวสิกเหรอใช่เหรอ เออสีม่วงเหมือนวัดมิวสิก
ไปแลนด์ไหมกลับแลนด์แล้วนะ
ไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไปซ้อมกันเลย
ไม่หรอน้องเดวเจ็บคอ
ไม่สบายเหรอ
ปวดหัวใช่ค่ะปวดหัว
ถึงตายไหม
ปวดหัว
ถึงตายหรือเปล่าไม่เป็นไรน้องเกียวน้องเกียวปวดหัวน้องเกียวพักก่อนเลย
นึงนี้ดูนี่สีม่วงอะไรบอสมิวสิก
ไปเขียนใบลามาวางไว้ที่ห้องครูนะ
ไม่มีใบลา เออว่ะบอสมิวสิกจริงนะน่ะ
ใช่เหรอ
อุ้ยไม่ใช่ LK เนี่ย IK ปะ
คืออะไรอ่ะ
มันอ่านไม่ออก มันเป็นแก๊งปะ ดูดีพี่ด้วนแก๊งเปล่า
แก๊งสีอะไร
ไหน
สีม่วงอ่ะ
สีม่วงวอตมิวสิกไง
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอวะ
ไอ้อ้วนมึงบ้าเปล่า
คนอ่ะ
ไอ้นี่
ว่าไงลุงอ้วน
พี่อ้วนเขาตอบพี่แล้วเนี่ย พี่อ้วนเขาตอบพี่แล้วเนี่ย
แต่งชุดวอตมิวสิกอ่ะเจอวอตมิวสิกอ่ะ
วอตมิวสิกจริง
ไปซ้อมเร็วไปซ้อมเร็ว
เขาก็มีเรื่องกับวอตมิวสิกไปเลย
ไม่ airdrop หรอ
เขาบอกหลัง airdrop นี่
เดี๋ยว airdrop แล้วก็ไปซ้อมไง
ก็หลัง airdrop มันยังไม่ airdrop เลยพี่พอ
พี่ตื่นเต้นกับการซ้อมครั้งแรกของเราอ่ะ
โอ้ย
พี่จะไปกางเต็นท์รอก่อนไง
พี่พาหนูมาแบ่งชุดหน่อย